คือพี่ก็ไม่ได้เป็นศัตรูเขานะ แต่พี่อยากให้เขาคิดถึงก่อนว่า พวกท่านกำลังทำอะไร แล้วก็ดูว่าผมกำลังทำอะไร นะครับ ผมกำลังสู้ให้กับโจทก์ สู้ให้กับโจทก์กับผู้ตาย โจทก์ซึ่งเป็นผู้เสียหายแค่คนเดียวเท่านั้นที่เหลืออยู่ และอายุหกสิบแปด ส่วนพวกท่านกำลังทำอะไร กำลังจะระงับยับยั้ง ในการจะเดินหน้าตามกระบวนการยุติธรรมที่หลงเหลือแค่ช่องทางเดียวเนี่ยนะ พวกท่านทำเพื่ออะไร พวกท่านทำไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไร พวกพี่เนี่ย พรรคไทยศรีวิไล ชมรมช่วยเหลืออาชญากรรม แล้วก็ทีมงานไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพรทิพย์หรือ นายแพทย์ธวัชชัยเนี่ย ทุกคนเขาก็เสี่ยง เสี่ยงทุกคน ไม่มีใครได้เงินได้ทอง มีแต่เสียเงินเสียทองว่าเสียมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ไม่โกรธนะฮะ ที่เขาจะไปร้องเรียนอะไรอ่ะ ก็เป็นสิทธิ์ที่จะสามารถทำได้นะครับ ก็ถ้าพี่ผิดพี่ก็ยอมรับผิดอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ผิดเนี่ย พี่ไม่ผิดแล้วมากล่าวหาพี่เนี่ย จนทำให้พี่ทำงานไม่สะดวกเนี่ย พี่ก็แค่เสียใจ เพราะมันจะทำให้เสียเวลา มันเหมือนเป็นการวางตะปูเรือใบ ในการที่จะ นำกระบวนการยุติธรรมเข้าสู่ความเป็นจริง แล้วคืนความยุติธรรมให้กับคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว เขาพูดไม่ได้ ที่สู้เนี่ยสู้แทนคนตาย เพราะว่าแม่คนตายเขาสู้ แต่ลำพังด้วยสู้ด้วยตัวเองมันไม่ไหว มันต้องมีทีมงานช่วยกันเยอะๆนะครับ เพราะแม่เขาไม่ได้เป็นคนมีเงิน ไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีเส้นสาย นะครับ เพราะฉะนั้น พี่ก็ขอขอฝากบทกล ให้กับทนายทั้งสี่ห้าคนด้วยแล้วกันนะครับ พี่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ฝ่ายไหนนะฮะ แต่ขอร้อง อย่าวางตะปูเรือใบกันเลย ให้พี่ทำงานนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวลาออกเอง ธรณีนี่นี้เป็นพยานนะครับ เราก็สิทธิ์มีอาจารย์หนึ่งบ้าง เราผิด ทั้งสี่ห้าคนมาประหารเนี่ย เราชอบ แต่ถ้าเราบอกผิดท่านมาล้างดาบนี้ คืนสนองขอบคุณครับ คือผมคงไม่ทำอะไรฮะเพียงแต่ว่าให้กรรมการบริหารพรรคที่เหลือเขาเป็นคนจัดการ ครับผม ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะถ้าผมผิดจริงผมก็ยอมรับผิด ถ้าผมผิดจริงตามที่เขากล่าวหาผมยอมรับผิดอยู่แล้ว แต่ถ้าผมไม่ผิดก็ฝากกรสีปาดไปด้วยแล้วกัน ผมต้องทำภารกิจเรื่องคดีนี้ให้เสร็จก่อน นะฮะส่วนว่าถ้าผมผิดหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องไปดูกัน ถ้าผิดจริงอ่ะ คนน้ำหน้าอย่างพี่มียางอายพอ ไม่ตะแบง ลูกผู้ชายอย่างพี่เนี่ยผิดยอมรับผิดไม่เคยหนีความจริงแล้วก็ไม่เคยหนีความผิด นะครับผมครับ
ตามได้นะครับ ช่องจ้อยธรรมดาโลกไม่จำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ